สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Meizu นะขอออกเสียงแบบไทยๆละกันก็คือ Meizu แต่ถ้าออกเสียงแบบจีนก็ Meizu อ่าพูดกันง่ายๆนะก็เลือก Meizu ก็แล้วกันซึ่งเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าเป็นมือถือครบรอบ สิบห้า ปีของแบรนด์ Meizu ของเรานี่เองมาดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างเขาบอกว่านี่เป็นมือถือที่ดีที่สุดเท่าที่ Meizu เคยทำมาซึ่งเราก็มีความเห็นด้วยนะตรงนี้จะสกรีนเลยว่าสิบห้าปีแล้วนะจ๊ะ Meizu นี่แข็งแข็งแรงดีมากมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างตึงหล่น โอเคเราจะเห็นสาย ยู เอส บี หนึ่งอัน และคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะ อันนี้เป็น ใบรับประกันนะ warranty card คือจริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นกฎหมายนะมันจะต้องมีคู่มือให้ใช้เพราะมันมีอะไรบอกอ้าวฉันเขียนมาในคู่มือแล้วนี่ทำไมคุณไม่อ่านล่ะตึงซวยไปนะเพราะฉะนั้นอ่านด้วยล่ะโอเคนี่ก็คือคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำและแน่นอนคุณผู้ชมเรามาดูอีกอันหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ดีไซน์ของเขานั้นอาจจะดูไม่โฉบเฉี่ยวเท่ากับ Pro เจ็ดเพราะ Pro เจ็ดนี่บอกว่ากล่องนี่อลังการมากนะจริงๆแล้วถ้าเป็นมือถือครบรอบสิบห้าปีนี่มันน่าจะอลังการกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ โอเคเราจะได้เห็นเข็มจิ้มซิมนะที่เป็นสัญลักษณ์ของ Flyme และแน่นอนที่สุดรุ่นนี้มาพร้อมกับ Flyme รุ่นที่เจ็ดเป็นซอฟต์แวร์ที่เดี๋ยวเราดูจะค่อยๆอธิบายว่าเป็นยังไงหัวชาร์จของเรานะคุณผู้ชมเป็น Quick Charge ด้วยตัวนี้เลือกใช้ Snapdragon หกหกศูนย์ นะคุณผู้ชมดังนั้นบอกเลยว่ามันมีความแรงที่คุณเนี่ยน่าจะประทับใจอย่างแน่นอนโอเคเรามาดูตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเท่าเท่าที่เรารู้สึกนะเรากลับรู้สึกว่ามันกลับไปคล้ายกับของเดิมมากกว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันรูปร่างแล้วก็ขอบเนี่ยมันออกไปทางรุ่นซีรีส์ เอ็ม เอ็กซ์ ถ้าใครทันนะ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ เอ็ม เอ็กซ์ สาม แต่ว่าอาจจะปรับให้มันมีสมัยนิยมมากขึ้นตัวด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำแต่ว่ามันเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายเราค่อนข้างคิดว่ามันเป็นพลาสติกนะตัวข้างล่างนะคุณผู้ชมก็จะเป็นหูฟังนะแล้วก็ ยู เอส บี Type C แล้วก็ไมโครโฟนหนึ่งอันแล้วก็ทางหูฟัง สามจุดห้าสำหรับใครที่อาจจะหูฟัง สามจุดห้า อยู่ตัวนี้มีนะจ๊ะตัวขอบจอของเขาเนี่ยบางมากๆคุณผู้ชมดูแล้วตัวอัตราส่วนของจอของเขาเนี่ยเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า ใครที่ต้องการมือถือที่เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า อยู่แล้วดีๆตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแน่นอนทางขวามือก็จะเป็นรูจิ้มซิมเป็นรูจิ้มซิมแล้วก็ข้างบนก็มีไมโครโฟนอีกหนึ่งอันเอาไว้ตัดเสียงนะจ๊ะตัวเครื่องของเขาเนี่ยด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ซ่อนอยู่นะฮะตรงนี้จะมีทั้งอินฟราเรดด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆแล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอย่างที่เราอยากให้คุณเนี่ยดูก็คือเรื่องของ earpiece นะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้อ่าจะเห็นว่ารูมันเล็กมากและยังใช้เป็นลำโพงได้อีกด้วยเป็นลำโพงคู่ตัวจอนั้นเป็นแบบ โอ แอล อี ดี เป็นจอแบบจอ Samsung อะ Super AMOLED นะตรงนี้มีแถบแจ้งเตือนที่เราเนี่ยสามารถจะปัดได้ แล้วก็ปลดล็อกเนี่ย ทำการปัดขึ้นไปตัวปุ่มของเขาเนี่ยปุ่ม home ขออนุญาตซูมมาอีกรอบตัวปุ่ม home ของเขาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะ เหมือนกับกดไม่ได้ซึ่งถูกต้องมันกดไม่ได้แต่มันใส่ปุ่มเอาไว้ใต้จอนะเป็นแบบกดลงไปใต้จอเราสามารถสั่งการได้ด้วยการแตะลงไปใต้จอซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ปุ่ม ปุ่มนำทางอะ navigation bar ก็ได้หรือเราจะใช้ตัว M back ที่เราคุ้นเคยก็ได้ M back คืออะไรหลายๆคนที่ไม่ใช่แฟน Meizu อาจจะงงๆหน่อยอ่ะขออนุญาตซูมออกมา M back ก็คือปุ่มที่มีความสามารถหลายอย่างในปุ่มเดียว เช่นถ้าเราจะ back เราใช้วิธีการแตะปุ่มนี้ถ้าเราจะ home home ใช่ไหมคือออกไปหน้า home เลยคือเราก็จะกดไปซึ่งปุ่มนี้จะอยู่ใต้จอคือเขาฝังเอาไว้เนี่ยอยู่ใต้จอถ้าเรากดสองครั้งก็จะเป็นคีย์ลัดที่จะเข้ากล้องได้หรือแม้กระทั่งแตะค้างเอาไว้ก็จะเป็นการปิดหน้าจอซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยปุ่ม M back ของเราที่สำคัญที่สุดเลยมันเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้มือถือด้วยมือเดียวได้ง่ายมากเช่นคุณจะจะปิดเนี่ยคุณปิดเลยถ้าคุณจะสแกนนี่คือคุณสแกนตรงนี้ถ้าคุณไม่ได้สแกนไว้คุณกดไว้แล้วก็ปัดขึ้นก็สามารถใช้งานได้คุณจะ back คุณจะ home ใช้จากปุ่มนี้ทั้งหมดแล้วถ้าเกิดคุณจะเปิดแอปที่เคยผ่านมาเนี่ยเราเพียงแตะนะขึ้นมาจากทางนี้เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันที่เราเคยเปิดผ่านมาได้ด้วยวิธีนี้นั่นเองคุณจะเห็นได้เลยว่ามันสามารถที่จะทำงานได้สะดวกสบายด้วยมือเดียวนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับนะของแท้เลยสำหรับมือถือที่สามารถที่จะใช้งานแบบมือเดียวได้แบบสมบูรณ์แบบต้องยอมรับเลยนะคุณผู้ชมว่ามันสะดวกสบายจริงๆตัวจอของเขาเนี่ยเนื่องจากใช้จอ โอ แอล อี ดี คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูว่ามันสวยงามประมาณไหนเนื่องจากว่าเป็นจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยเราจะเห็นว่าการแสดงผลสีดำเนี่ยมันดำแทบจะสนิทเลยคุณดูแบบตรงจอกับตรงขอบดำๆเนี่ย โอ้โหแทบจะเท่ากัน เนี่ยคุณผู้ชม จอสวยมากดำนี่คือดำปิดปีเลยอ่ะแบบสวย เครื่องทำงานเร็วฮะเพราะว่าเป็น Snapdragon หกหกศูนย์ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็วสูงมาก คราวนี้เรื่องที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องลำโพงคู่เนี่ยสมมุติถ้าดูปิดไว้เนี่ยเสียงก็ยังมีอยู่เพราะมันออกจากตรงนี้ด้วยนะ เป็นลำโพงคู่เลย เห็นไหมปิดไว้เสียงหาย ลำโพงเสียงดังนะคุณผู้ชม
Something one considers when balancing the universe.
โอเคจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เสียงดังแต่ว่ามันเสียงดีด้วยใครที่เป็นแฟนของเม meizu เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามือถือของเขาเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของเสียงเพลงเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟังเสียงเพลงกัน คือเสียงเขาเนี่ย ดีมากเพราะคือฟังแล้วรู้สึกแบบละมุนมากอันนี้เป็นวงลูกศิษย์ที่เรียนภาษากับเรามาก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็เติบโตได้ดีได้ดังหมดแล้ว นี่เป็นไงเสียง เสียงดีมากคุณผู้ชม นี่โปรโมทลูกศิษย์ไปในตัวเลยอย่าลืมติดตามเดอะฟามิงโก้ด้วย ใกล้จะออกเพลงใหม่แล้ว ทำไมเราต้องพูดให้เป็นจังหวะ พอได้ยินเสียงจังหวะแล้วก็อดไม่ได้ ก็อาจจะมีเสียงแบบแชร์แชร์แบบแตกๆออกมาเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ภาพรวมคือเราว่าเสียงค่อนข้างใช้ได้นะคือไม่อื้ออึงแล้วฟังรู้เรื่อง โอเคทุกคนจะเห็นว่าเสียงเนี่ยดีมากๆเลยใช่ไหมเออเสียงดีมากนะคือฟังแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคอะเราชอบแล้วราคารุ่นนี้เปิดมาแค่หมื่นสามพันลำโพงประมาณนี้ถือว่าเฮ้ยดีมากแล้วลำโพงคู่ด้วยที่สำคัญที่สุดรุ่นนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างพิเศษมากก็คือเรื่องของการดีไซน์เขาเนี่ยครั้งนี้เขาทำออกมาได้รู้สึกว่าจับเนี่ยเวลาที่เราถือจับเนี่ยมันง่ายคือมันรู้สึกว่ามันถือสะดวกสบายอ่ะคือมันไม่มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะแล้วมันก็ไม่ได้ยืดยาวขึ้นไปเรากลับรู้สึกว่าเอ้ยมันถือง่ายจังเลยอ่ะเนี่ยมันแบบมันถือง่ายมากๆมันเป็นมือถือในฝันของคนหลายๆคนที่อยากจะใช้มือถือมือเดียวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องฉันเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่เครื่องเล็กแล้วถือมือเดียวนะแต่เครื่องฉันเนี่ยยังเร็วมากอีกด้วยอันนี้เป็นมือถือในอุดมคติอย่างหนึ่งเลยนะอันนี้เป็น ROM Global แล้วจะเห็นว่าแอปของ Google Service เนี่ยมาครบครันเลยเรื่องของ Flyme โอ เอส เนี่ยจะสามารถทำอีกอย่างหนึ่งได้ที่พิเศษมากๆก็คือการแตะอย่างนี้นะคุณผู้ชมดูดูนะนี่นี่คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันเนี่ยจากการที่เราแตะขอบด้านข้างนะอย่างนี้ เป็นไงเจ๋งไหมถ้าไปไหนเป็นภาษาไทยเราก็เลื่อนเอาว่าเราจะเอาอันไหนยังไงโคตรสวยเลยเห็นไหม สวยป่ะ นี่คุณเลือกเลย ว่าจะเอาอะไรคือมันมันคูลมากมันเท่มากคุณผู้ชม สมมติเราอยากจะเข้าแกลเลอรี่กันกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือมันก็จะเข้าไปเลยเจ๋งมากๆโอเคเรามาอีกเรื่องนึงที่เราอยากจะรู้กันก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนาะกล้องถ่ายภาพของตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เลือกใช้เซ็นเซอร์ของ Huawei พี ยี่สิบ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปเนี่ยออกมาได้คุณภาพดีมากๆเราไม่ได้บอกว่าดีกว่า พี ยี่สิบ หรือว่าเท่ากันหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าซอฟต์แวร์ของ พี ยี่สิบ เนี่ยมันฉลาดมากๆแต่ตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์เดียวกันดังนั้นการถ่ายในที่มืดเนี่ยย่อมดีขึ้นเพราะว่าไมครอนอะพิกเซลของเขาเนี่ยใหญ่ถึง หนึ่งจุดห้าห้า ไมครอนดังนั้นการถ่ายที่มืดของเราเนี่ยจะยังเห็นภาพแน่นอนเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูแน่นอนตอนนี้เราไปดูตัวอย่างอื่นๆก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกอย่างการตั้งค่าเนี่ยเราสามารถที่จะเปิด watermark หรือว่าตัวของลายน้ำได้นะแล้วก็เรื่องของ photo aspect ratio เนี่ยก็คือจะเอาแบบ สิบหกต่อเก้า เป็นแบบ wide screen หรือเป็นแบบ สี่ต่อสาม ก็ได้มีเส้นตารางขึ้นมาโอเคอันนี้เป็นโหมด beauty นะซึ่งเราสามารถที่จะใช้จากด้านหลังได้มี เอ ไอ ด้วยนะตัวนี้มี เอ ไอ beauty ด้วย มี heavily beauty อันนี้เป็นแบบ light ก็คือแบบ beauty บางๆ beauty แบบหนักหน่วง ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์โอเคเราขอข้ามไปเนาะตัวนี้เป็นเขาดาวก็คือสามวิถ่ายรูปก็คือจับเวลา เอช ดี อาร์ แล้วก็ Flash ธรรมดานะไปดูโหมดวิดีโอโหมดวิดีโอเนี่ยตัวนี้น่าเสียดายนิดนึงคือจริงๆแล้วมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เล็กน้อยคือตัวนี้เนี่ยอัดแบบหกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้อืมแต่คุณภาพวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากเดี๋ยวเราจะถ่ายทุกคนดูเลยจริงๆแล้วเราถ่ายไปแล้วแหละแต่มีคนแอบลบของเราโกรธจนตัวสั่นไปหมดคือไม่ใช่เราเขาลบพลาดแล้วมันเอากลับมาไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันสีสวยขนาดไหนโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายพวกวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นมือถือที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยสีมันจะเพี้ยนอ่าส่วนใหญ่ทุกคนเน้นภาพนิ่งหมดแต่ว่าสีมันจะเพี้ยนตัวนี้เนี่ยสี บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะตรงกับความเป็นจริงมากๆเลยนะแล้วก็ เนี่ยแต่ว่ามันเสียดายนิดนึงคือถ้ามันเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ได้มันก็จะดีมากนะ โอเคคราวนี้เราไปดูโหมดอื่นๆบ้างนะโหมด Pro บ้างโหมด Pro ของเราปรับอะไรได้บ้างรูรับแสงของเรานั้นเปิดได้สูงสุดถึง ยี่สิบ วินาที ไอ เอส โอ ของเรานะเปิดแบบ สามพันสองร้อย การชดเชยแสงแล้วก็ อันนี้เป็นเอ่อโฟกัสว่าจะเอา macro หรือจะเอาอะไรแล้วก็ white balance เนาะสมดุลแสงขาวโอเคมี slow motion ซึ่งตรงนี้ก็คงธรรมดาไม่มีอะไรมากพิเศษเนาะแล้วก็มีการสแกน คิว อาร์ code ที่สามารถสแกนได้เลยจากตัวของกล้องนะเพราะว่าเมืองจีนเนี่ย คิว อาร์ code เต็มประเทศไปหมดโหมด portrait ฮะหรือว่าโหมดภาษาที่ง่ายคือตื้นลึกเดี๋ยวจะลองถ่ายดูว่ามันเป็นยังไงบ้างการตัดขอบของตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเครู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเลนส์จะไม่ใช่เลนส์ wide กับ tele นะเพราะว่ามันถ้าเกิดเป็นพวกเลนส์ wide กับ tele มันจะบอกให้เราเนี่ยเอ้ยถอยไปหน่อยนะถอยไปหน่อยนะอันนี้ไม่ได้บอกให้ถอยเลยคือเหมือนใช้ซอฟต์แวร์เบลอนะ คราวนี้ไอตัวซอฟต์แวร์เบลอของเขาเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะปรับความเบลอได้คือมันจะใช้ เอ ไอ ประมวลผลบทว่าเฮ้ยภาพแบบนี้เนี่ยเราจะเบลอเท่าไหร่เบลอเท่าไหร่ไม่ใช่แบบโอ้เอะอะก็เบลออะก็เบลออะไรเงี้ยไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวจะถือหมอนหมอนแพนด้าตัวนี้ไว้นะของ Meizu แหละเดี๋ยวเราจะลองอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมเอาไม่เห็นอีกขออนุญาตนึงนะคุณผู้ชมมันจะยากหน่อยเพราะว่าเราทำอยู่คนเดียวนะอันเนี้ยคุณผู้ชมดูเวลาเราถ่ายเนี่ย ก็มันจะไม่มีให้เราปรับเราก็จะกดไป หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะถ่ายหาของมันเองเนี่ยคุณผู้ชมมันถ่ายเองเบลอเองฮะข้างหลังเบลอออกมาเนี่ย คือ เอ ไอ เขาจะฉลาดมากคือสามารถที่จะอ๋อแบบนี้เลยเหรอ คุณดูการตัดขอบอะไรก็ถือว่าทำได้ฉลาดมากไม่มีแบบเบลอปลอมๆให้เราเห็นอีกแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นการเบลอแบบชาญฉลาดเราชอบมากๆอ่ะมาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันนิดหน่อยละกันที่เราถ่ายกันมาจากประเทศจีนเนาะถ่ายในห้องที่มืดสนิทนะใช้คำว่ามืดสนิทได้เลย ก็เห็นประมาณนี้ มันอาจจะไม่คมเท่าหัวเว่ยนะแต่มันเห็นแบบสว่างชัดเจนมากอันนี้ถือว่าน่าประทับใจ อันนี้ก็ถ่ายในที่มืดมืดแบบมืดตื้อๆก็ยังพอพอได้อยู่นะเห็นนิ้วเห็นอะไรกันอยู่นี่ มืดมืดก็ยังเห็นเอาเป็นว่าแบรนด์อื่นเนี่ยมืดกว่านี้ก็แล้วกันอันนี้ถือว่าเห็นค่อนข้างชัดมากแล้วถึงแม้จะมี noise มีอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่บอกเลยว่าเห็นชัดมากแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้มันกล้องหน้าใครบอกเอ้ยแบบมีแต่กล้องหลังดีหรือเปล่าตัวนี้กล้องหน้าของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากมีโหมด เอ ไอ ด้วยและสามารถที่จะถ่ายภาพออกมาได้คมชัด beauty ของเราก็ถือว่าโอเคอันนี้เหมือนจะเปิดแค่นิดเดียวนะเป็นแบบเปิดบางๆแล้วความคมชัดเนี่ยใช้ได้เลย คุณผู้ชมดูตัว เสื้อผ้าของเรานี่ดูดูเสื้อนอกของเรานี่ตะคงตะเข็บนี่ก็คือดีเลยอะสีสันดีเลยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีกล้องดีมากแต่เดี๋ยวเราตอนรีวิวเต็มเนี่ยจะได้ดูอีกรอบหนึ่งแน่นอนและแน่นอนนะว่านี่คือการพรีวิวนะแบบค่อนข้างจะเต็มรูปแบบนิดนึงของ Meizu สิบห้า ของเราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆสวยงามจริงๆและที่สำคัญที่สุดเลยเราว่ามันเป็นมือถือที่ที่ครบตัวหนึ่งได้เลยคือด้วยราคาแค่แบบเท่านี้เนี่ยคุณได้แบบเซ็นเซอร์แบบ พี ยี่สิบ คุณได้จอแบบ Super AMOLED คุณได้ลำโพงคู่คุณได้ Snapdragon หกหกศูนย์ คุณได้ชาร์จไวคุณได้ปุ่ม M-Back ที่โคตรสุดยอดประมาณนี้เนี่ยเราว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆและตัวนี้เนี่ยเรา กำลังดูอยู่ว่าจะเข้าไทยประมาณช่วงไหนนะซึ่งคิดว่ามันจะต้องมาแน่นอนเพราะว่าเขาเชิญตัวเราไปเปิดตัวที่ประเทศจีนเนี่ยถ้ามันไม่มาก็คงจะแปลกๆหน่อยละกันเนาะส่วนใครที่อยากจะได้ เอ็ม หก เอส อ่า สองสามวันนี้ stepgeek จะมีขายแล้วนะคุณผู้ชมก็มาหาซื้อกันได้ที่ stepgeek เลย สองสาม วันนี้ เอ็ม หก เอส หรือใครที่อยากจะจองไว้ก็เข้ามาทักคุยในเพจได้แอดมินจะคอยตอบตลอดนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะดูต้องลำลาไปแล้วขอบคุณทุกท่านมากนี่คือ Meizu สิบห้า มือถือที่ปีซีรีส์ที่ดีที่สุดเท่าที่ Meizu เคยทำมาและฉลองครบรอบ สิบห้า ปีสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะบ๊ายบาย